เอาละครับวันนี้พา ผึ้งน้อยมาเล่นน้ำ นะครับ ให้รางวัลสักหน่อย ตั้งใจซ้อมตั้งใจแข่ง แข่งแล้วก็มีรางวัลกลับมานะครับ วันนี้ครูวิไล พามาเล่นสวนน้ำบ้านไผ่นะครับบรรยากาศดีมาก เนี่ยตอนนี้เจ้าอ๋องกับเจ้านโมมาก่อนแล้วว้าว แจมแจม อ่าเจ้าอามกับเจ้าอันดา อ่าลงมา อ่าพี่ภูผา <laughs> โอ้สอนกันมาเลย <laughs> เย็นไหมอาม เย็นปะ ฮะ ระวังเพื่อนด้วยระวังเพื่อนด้วย ระวังเพื่อนด้วยระวังเพื่อนไม่เอาไม่เอาอามไม่เอาไม่เอา จะโดนเพื่อน